2 คืนผ่านไปพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ควันบ้ามันติดนั่น เอ้ย ควันบ้ามันออกพี่น้อง ขาวๆ เห็นนะ ปุ๋ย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 ออกอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ 2 คืนผ่านไป 3 คืนพี่น้องจึงได้เบิด 3 คืน 4 มื้อ เห็นบ่ บ่าวดงใหญ่อาบเทื่อหนึ่งแหละน้ำ มื้อนี้ก็สิอาบเทื่อหนึ่งคือกันพี่น้องเอ้ย อาบมื้อละเทื่อ เป็นหยังวะติ ย่านมันแตกพี่น้องเอ้ย แต่เรายังออกเสืออยู่เห็นบ่ อบถ่านไว้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งหน้าเตาพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ หลีไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความทนทานพี่น้องเอ้ย เป็นหยัง เอากับไฟไปใส่ละ กับไฟแช็กบ่ได้เอามา เฮาจะเอามาถิ่มไว้ ลืมซ้ำเด้อพี่น้อง เอาหดให้ละเอียด บ่ให้ผิวเพ้อพี่น้อง คันผิวมาแล้วมันเกิดภัย มันบ่อยากมอดอยากดับ เห็นบ่พี่น้อง คลิปนี้สั้นๆ บ่ได้ยาวได้เยอะดอก ดินเฮาที่นะ เขาก็ขุดเอาเตาเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย มาไว้ ให้มัน เห็นบ่ เอาไงมาไว้นะ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เอา ควันบ้าไหม เห็นบ่ ถือโอกาสให้เบิ่งไม้เลยพี่น้องเอ้ย ไม้บกเป็นเคียงหันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือสองสามอัน นี่เห็นบ่ เหลืออันหนึ่ง สองอัน สามอัน นี่บ่าวดงใหญ่ตัดไม้นุ่นสีหรือไม้อาลางนั่นเอง เห็นบ่พี่น้อง มาแทน เห็นบ่ <laughs> หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ไม้บกน้อยก็ยังคือเก่า กิ่งง่ามัน เอาไปละคลิปนี้พี่น้องเอ้ย สั้นๆ บ่ได้ยาวยืด